สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง ช่วงที่หมอกำลังเล่าเรื่องนี้ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ ซึ่งหลายๆคนเองเนี่ยก็มีทีมที่เชียร์ กีฬาที่ชอบ นักกีฬาในดวงใจต่างๆ ถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยก็จะได้ดูทั้งการแข่งขันสดลุ้นตัวโก่งไปด้วยกัน หรือบางคนที่ไม่มีเวลาก็มาเก็บตกดูเอาจากคลิปต่างๆนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลาที่มันอินมากๆเนี่ยอย่างเราชอบนักกีฬาคนนี้มากๆ หรือเชียร์ทีมนี้มากๆเนี่ยถ้าเกิดว่านักกีฬาคนนั้นหรือทีมเนี่ยแพ้ตกรอบไป เราเองก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ หรือรู้สึกแย่ รู้สึกโกรธนะคะ ขนาดเราที่ไม่ได้เป็นคนแข่งขันเองยังรู้สึกขนาดนี้ แล้วตัวนักกีฬาเองล่ะเขาจะรู้สึกยังไง ซึ่งนักกีฬาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าเมื่อมีการแข่งขันเนี่ยย่อมมีทั้งผู้ชนะแล้วก็ผู้แพ้ ปัจจัยที่ตัดสินเนี่ยมันมีปัจจัยหลากหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยชั้นตัวผู้แข่งเองด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแข่งชนะเราก็ดีใจมีความสุข แต่ถ้าเราแข่งแพ้เนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกเสียใจ รู้สึกโทษตัวเอง คิดว่าตัวเองมันห่วยมันแย่ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าการแข่งขันกีฬาที่เราแพ้ในครั้งนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแพ้ตลอดไป ในครั้งหน้าเราก็อาจจะชนะกลับขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลของการแข่งขันแค่แมตช์เนี้ยก็เป็นแค่แพ้แค่ในแมตช์นี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามอย่าเลเบลตัวเองว่าเรามันเป็นคนขี้แพ้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยหมดกำลังใจ จะต้องพยายามไปฝึกก็รู้สึกไม่อยากจะฝึกแล้ว เพราะรู้สึกว่าฝึกไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น อันนี้ก็คือการถอดใจนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นนักกีฬาที่แพ้ที่ดีเนี่ย สิ่งที่เราทำได้เนี่ยมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ 1 ถ้าเราแพ้เราเสียใจเราโกรธเราร้องไห้ได้โวยวายแสดงอารมณ์ได้เต็มที่เลย ไม่ผิดไม่เป็นไร บางคนเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วร้องไห้เนี่ยก็อาจจะเคยโดนบอกว่าเป็นผู้ชายจะร้องไห้ทำไม แต่ผู้ชายร้องไห้ถือเป็นเรื่องปกติ และเป็นเรื่องที่น่าดีใจด้วยนะคะ ที่เขาสามารถกล้าที่จะแสดงความรู้สึกออกมา เมื่อนักกีฬาเนี่ยที่แพ้เนี่ยได้ระบายอารมณ์เต็มที่ จนสุดท้ายเนี่ยเริ่มเข้าสู่สภาวะสงบ และยอมรับได้แล้วว่าตัวเองแพ้ในแมตช์นี้เนี่ยก็จะเริ่มที่จะทำใจ พอทำใจได้แล้วเนี่ยข้อที่2ที่ตามมานักกีฬาที่แข่งแพ้ที่ดีเนี่ยก็ควรจะย้อนกลับมาดูคลิปที่ตัวเองแข่ง เพื่อดูว่าข้อผิดพลาดคืออะไร มีอะไรที่เราสามารถที่จะแก้ได้ หรือปัจจัยแวดล้อมอะไรที่เราพอจะควบคุมได้บ้าง เพื่อที่เราจะหาวิธีแก้ไข และไม่ให้เกิดการผิดพลาดซ้ำเดิมอีกค่ะ ข้อที่3เนี่ย เมื่อเราเนี่ยรู้แล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามฝึกฝนต่อไป โดยให้กำลังใจตัวเองว่าถ้าเราฝึกครั้งต่อไปมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ อย่าล้มเลิกความตั้งใจ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นทางนะคะ เพราะชีวิตการเป็นนักกีฬาเนี่ยมันเป็นการเดินทางที่ยาวนานเหมือนการวิ่งมาราธอนค่ะ มันไม่ใช่ว่าแข่งวิ่งสั้นๆ100 เมตร แล้วแพ้ชนะมันจะตัดสินไปทั้งหมดทางชีวิตนะคะ ซึ่งพอมาเปรียบเทียบเรื่องของนักกีฬาที่พ่ายแพ้กับชีวิตของคนเรามันก็เหมือนกันค่ะ ว่าเราเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราตั้งใจทำอะไรมากๆ แต่เราก็ผิดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถนำสิ่งที่เรียนรู้จากนักกีฬาที่แพ้เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับความผิดหวังของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ หมอก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายคนที่กำลังหมดหวังท้อแท้อยู่ หรือใครถ้ามีอะไรอยากแชร์อยากเม้นเนี่ยเม้นมาได้ที่ใต้นี้เลยนะคะ หรือถ้ามีอะไรเนี่ยก็สามารถ inbox มาที่ Facebook Page Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ หมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยสำหรับวันนี้หมอมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย